วันนี้ทำอะไรกัน ปล่อยแพะค่ะ ปล่อยแพะหลังบ้าน นี่คอกแพะ คอกแพะของเรา ข้างบนยังมีนะคะ มีตัวผู้ กับตัวท้อง เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูค่ะ พาดูแม่ที่ท้องอยู่ประมาณกี่เดือนแล้วเนี่ย ประมาณ สามถึงสี่เดือน มันชื่อว่าลีโอ มันจะเกิดเดือนเมษายนนี้แล้วลีโอ ลีโอ ส่วนตัวผู้นี้ชื่อว่าอะไรเนี่ยเธอ ฮัลโหล แล้วชื่ออะไรของเธอ ดูดูดู ดูเด็กมีความสุข ให้หญ้าแพะกัน
ไปหากินเองไป ปล่อยแล้วยังกินมากินตามมืออยู่
ดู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  อร่อยอร่อยไหมคะ อร่อยไหม โอ้ อิ่มมากเลย แต่ละตัวพุงนะ <laughs> ดูไอ้น้องมันมา มาสิ มาได้ไหม เดี๋ยวน้องมันวิ่งมาน้องมันวิ่งมา
มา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 กินต่อกันมาตามป้าป้าเนี่ยถ้าป้าป้ามา
พี่ยิงเนาะไม่เอาไม่เอากลับไปเนาะมันตามอยู่เนาะพี่ยิง ลูก
ลูกบอกว่าไว้ให้แม่ขาว แม่ขาวกับวิดีโอไม่ได้ลงมากินสงสารมัน อย่ามานะตรงนี้นะเศษแก้วนะ